ครับมื้อนี้เป็นมื้อออกพรรษาพอดีครับ ตรงกับมื้อวันที่ สิบเจ็ด ครับ พฤหัสที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพ่อใหญ่ลงกามาเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งครับ คือเป็นบุญออกพรรษาพอดีครับ ก็บรรยากาศโดยรวมนะครับเนาะญาติพี่น้องกำลังเดินทางมาร่วมกันเอาบุญเอากุศลครับ พ่อใหญ่ลงก็พบปะญาติพี่น้องพูดคุยกันครับ เลยคุยกันเลยเปื่อยตามภาษาบ้านเฮาเนาะทักทายปราศัยกัน เก็บเอาภาพบรรยากาศบ้านพ่อใหญ่ลงแบบเป็นกันเองมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ มากหน้าหลายตาล้วนแต่ผู้มีจิตกุศลครับ จิตเป็นกุศลนำกันนะครับเนาะเอาบุญเอาทานนำกันครับ ปีหนึ่งก็มีเทื่อหนึ่งครับ ก็หลายล้านหลายหน้าหลายตาครับ ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลจากกรุงเทพแน่จากเมืองนอกแน่ครับเพิ่นมาร่วมบุญร่วมงานนะครับเนาะแม่ออกแม่ขาวก็หลายคู่หลายคนครับก็มาซอยการซอยงานเอ่อนำของมาถวายพระเนาะเนาะเป็นขนมข้าวต้มเป็นเงินทองของขาวเป็นข้าวสอกข้าวสารข้าวนึ่งครับเพื่อมาใส่บาตรเป็นทานเป็นกุศลแก่เจ้าของเองนะครับเนาะอ่านี่เป็นพิธีการเอ่อลั่นฆ้องเป็นพิธีการอันนี้เป็นมัคคทายกเพิ่นกำลังปราศัยครับเตรียมการเอ่อให้ศีลให้พรพอกพระตนขอศีลอาราธนาศีลรับศีลรับพรจากพระสงฆ์นะครับเนาะก็เออเป็นพิธีกรรมทางศาสนาทางเฮาประพฤติปฏิบัติกันมาตั้งแต่ช้านานบ่มีเสื่อมมีคลายกับศาสนาพุทธของเฮาครับนับถือกันตั้งแต่เป็นพันๆปีนะครับเนาะก็สืบทอดกันมาครับมีนางสารพันครับสาวๆก็ว่านี่นะมีแต่ผู้เฒ่ามาร้องครับมีพระพราหมณ์เป็นผู้นำบาตรออกก่อนนะครับเนาะถวายพระพุทธก่อนใส่บาตรพระพุทธก่อนครับก็พระสงฆ์คอยตามมาที่หลังครับตามปิดท้ายด้วยแม่ขี้ครับแม่ขี้แม่ขาวนะครับเนาะมีขนมข้าวต้มมีข้าวสอกข้าวสารมีเงินมีทองครับใส่ไปครับเพื่อหลายคู่หลายคนครับญาติพี่น้องมารอใส่บาตร <laughs> หลายคู่หลายคนครับ เพื่อนสนิทญาติสนิทมิตรสหาย น้องนุ่ง บ่เคยได้ร่วมกันครับก็ทักทายปราศัยกัน ครับนี่ ผู้มี จิต เป็นอกุศลก็ซื้อ โคมไฟนะครับจูด ถวาย เป็นพุทธบูชา เขาเอิ้นโคมไฟนะครับเนาะ ครับเพื่อนสนิททั้งญาติพี่น้องครับมาใส่บาตรใส่พก นำกันนะครับรอใส่บาตรอยู่ ครับ กำลังเริ่มสิได้ใส่ครับรอบที่แรกเนาะ ลูกหลาน พากันมา ฝึกมาหัดหูจักวัดจักว่าหูจักพุทธศาสนาของเฮาเนาะครับเนาะสืบทอดกันไป ต่อลูกต่อหลานนะครับเนาะ เป็นอนาคตของ ชาติอนาคตของศาสนาเฮา ปลูกฝังเขาแต่ยังน้อย ใหญ่มากเขาก็จะได้รู้จักว่าเออ อันนี้มันคือ เฮียเตอร์ครับเฮียเตอร์ประจำหมู่บ้านครับกำลังเตรียมการนะครับเนาะ เตรียมการเตรียมกล้องเพิ่นเพิ่นกำลัง เซฟเพิ่น กำลังเซฟกล้องเซฟอุปกรณ์เพิ่นกำลังเอ่อเช็คอ่าถ้าเช็คเช็คเช็ค เพื่อสิไปถ่ายทำต่อไปครับอันนี้เป็นการทักทายกันนำเนาะ ทักทายปราศัยพูดคุยกัน <laughs> อันนี้เป็นนางสารพันครับรุ่นเก๋าเก๋ากึกนะเนาะรุ่น ผู้สาวสำน้อยเพิ่นก็อยากอายเพิ่นบ่กล้ามาว่าว่าบ่เป็นบ่สนใจครับ บ่ได้สนใจนี่ เป็นของ เอ่อ พ่อแม่เพิ่นสืบทอดมาลูกหลานเพิ่นก็เพิ่นบ่อยากต่อเฮาก็ได้ว่าเองเนาะเนาะ เพิ่น บ่คือตะกี้ตะก่อนครับ เป็นย้อนหยัง ก็บ่ฮู้คือกันครับ ศาสนาบ่ได้สวยคนสวยศาสนานะครับเนาะ อันนี้เป็นการ ตรวจเช็คนับ เงินนับทองเพราะอะไรเพิ่นไปใส่เป็น ในวัดในว่าเป็นเงินกองกลางเนาะครับเนาะเพราะเพิ่นได้จับได้จ่ายใส่สอยค่าฟืนค่าไฟ บ่ได้ไปใส่พกใส่ห่อผู้ใดดอกครับเป็นเงินกองกลาง เพราะวัดได้ใส่ได้สอยเพิ่นบ่มีรายได้เนาะก็ เฮา ก็เป็นผู้มาทำบุญจุนเจือวัดวัดก็จุนเจือ ทางบ้านเฮานำนะครับเนาะต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกัน พากันนับกัน เช็คซอยกันครับทั้งผู้เว้ากะ นับซอยเพิ่น คือกันล่ะครับ ก็ได้ตีนสั่นมือยาวผู้นับก็ได้ครับ คันผู้ใดบ่ย้านบาปก็เฮ็ด ผู้ใดย้านบาปก็อย่าไปเฮ็ด เออ มันเป็นเงินสงฆ์ ผู้ใดลักได้ลอบ ผู้ใดฉาบฉวยก็เป็นบาปเป็นกรรมให้เจ้าของครับ บรรยากาศรอบสุดท้ายนะครับ ใส่ข้าวสุก ใส่ข้าวสุกของอยู่ของกิน เพิ่นสิได้ฉันตอนเช้านะครับเนาะ นี่ก็มีพี่มีน้อง มีญาติพี่น้องมาหน้าหลายตาครับ รวมทั้งครีเอเตอร์เฮาก็มี